ดาวดาลีดาวดาวดาลีดาดีดาวดาลีดาวดาว ดาวดาลีดาวดาวดาลีดาดีดาวดาลีดาวดาวดาลีดาดีดาวดาลีดาวดาว ดาวดาลีดาวดาวดาลีดาดีดาวดาลีดาวดาว สิ่งที่สวย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมคุณอนันต์ ยาชรัตน์ครับพบกับท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของรอมฎอนนะครับเป็นเดือนที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง นะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้รับทราบในโครงการของ DALLEE Clean Thailand สิบ วัน สิบ คืน สิบ มัสยิด Steam at Ramadan นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไป ได้รู้จักกับสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง นั่นคือเป็นส่วนของศูนย์รวม พี่น้องมุสลิมในกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลาง อิสลามกรุงเทพมหานคร สถานที่นั้นครับ พี่น้องคงปฏิเสธไม่ได้ ก็คือศูนย์กลางอิสลามอยู่ในพื้นที่ คลองตันนะครับซึ่งพอผมพูดว่าคลองตันเนี่ยก็คงจะเข้าใจและรู้จักกัน นะครับไม่ว่าพี่น้องจะมีงานแต่ง พี่น้องจะมีงานเลี้ยง พี่น้องจะมีกิจกรรมในเรื่องของการให้ความรู้พี่น้องจะมีกิจกรรมในเรื่องของการจัดงานแสดงสินค้าต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของโครงการ สิบ วัน สิบ คืน สิบ มัสยิด Steam at Ramadan นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปได้เห็นในบรรยากาศในพื้นที่ดังกล่าวสถานที่ดังกล่าวซึ่งพื้นที่ที่เราเห็นจะเป็นสถาปัตย์ที่แตกต่างกับหลายๆมัสยิด พื้นที่ที่ออกแบบได้สวยงามพื้นที่ที่มีพื้น ของสถานที่เราทำศาสนกิจ ในประจำวันเนี่ย เป็นพื้นชนิดใด นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมได้เห็น และก็ตัว Steam Cleaner ที่ว่าเนี่ยสามารถที่ฆ่าเชื้อดับกลิ่นทำความสะอาด นะครับให้เรา ได้มีกัวชัวในตอนที่เราละหมาด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวพิธีกรภาคสนามคุณบุครีเรืองปราดและทีมงานของ DALLEE Clean Thailand ครับตอนนี้รอต้อนรับท่านอยู่ครับติดตามเลยครับ
การ เพราะความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธาหากไม่มีความศรัทธาไม่สมบูรณ์เราจะขจัดปัดเป่าดูแลให้ความรู้โปรดจงวางใจในชื่อนี้ ดาลีดาลีดา
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอขอบคุณบังอนันต์ยาชรัตน์นะครับ ประธานกรรมการบริษัท เอ ซี Group ดาลิคินประเทศไทย ที่ได้ริเริ่มให้มีโครงการดีๆเช่นนี้ครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่โครงการทำความสะอาด สิบ มัสยิดใน สิบ คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ด้วยกับเครื่อง steamer จาก เอ ซี Group ดาลิคินประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมบุครีเรืองปราดอยู่ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย หลายท่านคงจะรู้จักดีนะครับ มัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงซอยสอง และเป็นมัสยิดที่ คาดว่ามีผู้ละหมาดตะเราะเวียห์มากที่สุดในกรุงเทพมหานคร เราไปดูกันครับว่าวันนี้เครื่อง steamer ของเราจะทำความสะอาดพื้นผิวแบบไหนตามผมมาเลยครับ
ตลอดไป
มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย หากพูดชื่อนี้ไปคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก เพราะพื้นที่แห่งนี้นั้นมีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งเรื่องสถาปัตยกรรมที่งดงาม จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในสิบของมัสยิดทั่วประเทศ พื้นที่แห่งนี้ประกอบไปด้วยอาคารมัสยิด ห้องประชุมใหญ่ ห้องประชุมย่อย ห้องสมุด มีสำนักงานคณะทำงานเพื่อสังคมมุสลิม มีสภาทนายความ มีห้องกิจกรรมเยาวชน มีร้านค้า และเป็นสถานที่ที่ใช้ในการจัดงานมากมาย มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยตั้งอยู่ที่รามคำแหงซอยสอง พื้นที่ตั้งมีความเป็นจุดศูนย์รวมดังชื่อ ศูนย์กลางอิสลามในด้านการบริหารจัดการก็จะมีคณะกรรมการตามวาระ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา สำหรับพี่น้องมุสลิมที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็ยังสามารถหาที่พักที่ติดกับพื้นที่แห่งนี้ได้เลย ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
สิ่งที่สวยงามเมื่อได้เห็น อย่าปล่อยให้ฝุ่นมันเลอะทำให้มัวมอง อาจไม่ยิ้มเวลาที่แลมอง ไม่สะอาดตา ไม่อยากจะจับจอง วันนี้เราจะอาสา เป็นส่วนที่นำพาความสุขให้พี่น้อง ขจัดความไม่สะอาดไม่น่ามอง ทำให้พี่น้องวางใจบริการ เพราะความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธา หากไม่มีความศรัทธาไม่สมบูรณ์ เราจะขจัดปัดเป่าดูแลให้ความรู้ โปรดจงวางใจในชื่อนี้ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดมาจากใจ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดตลอดไป ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาหมดจดปลดไว้ใจ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาให้คุณมากกว่าความสะอาดตา ดาวดาลีดาวดาวดาลีดาดีดาว ดาลีดาวดาว ดาวดาลีดาวดาวดาลีดาดีดาวดาลีดาวดาว สะอาดชีวิตสะอาดทั้งหัวใจ รักษาสะอาดไว้ ทำให้เคยชิน อยากให้เห็น อยากให้ได้ยิน ชื่อดาลี่เราขอรับรอง วันนี้เราจะอาสาเป็นส่วนที่นำพาความสุขให้พี่น้อง ขจัดความไม่สะอาดไม่น่ามองทำให้พี่น้องวางใจบริการ เพราะความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธาหากไม่มีความศรัทธาไม่สมบูรณ์เราจะขจัดปัดเป่าดูแลให้ความรู้โปรดจงวางใจในชื่อนี้ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดมาจากใจ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดตลอดไป ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาหมดจดปลดไว้ใจ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาให้คุณมากกว่าความสะอาดตาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดมาจากใจล้างสะอาดถึงข้างใน
Steamer เครื่องทำความสะอาดพลังงานความร้อนจากไอน้ำยี่ห้อลาโวจากประเทศอิตาลี Steamer สามารถกำจัดแบคทีเรียและสิ่งสกปรกที่ฝังลึกได้ทุกซอกทุกมุม Steamer ใช้ง่ายน้ำหนักเบา Steamer ผู้ช่วยดูแลความสะอาดในบ้านของคุณ พิเศษรอมฎอนจากราคา สองหมื่นแปดพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แถมผ้าไมโครไฟเบอร์หนึ่งโหล สินค้ารับประกัน สอง ปี ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง หก สี่ ห้า เก้า โทรเลยดาลี่ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับบังอับดุลลอฮ์มาดาอิงนะครับหัวหน้าชุดนะฮะเจ้าหน้าที่ผู้ที่มาทำความสะอาดศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในวันนี้ครับเป็นเจ้าหน้าที่จาก เอ ซี กรุ๊ป ดาลีคลีนนะครับบังครับสวัสดีครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
บังครับเป็นไงครับพื้นผิวนะฮะที่หกสิบกว่าปีแล้วมั้งนะฮะของศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ของศูนย์กลางใช่ครับ
พื้นผิวนี่
อ่า พื้นผิวเป็นเป็นเป็นหินอ่อนนะครับเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยแล้วก็มีพรมนิดนึงนะครับ
หนักไหมฮะงานหนักไหม ครับ อืม
ในส่วนของอ่าหินอ่อนเนี่ยมันมันจะติดติดมันง่ายในการเดินไม่ว่าจะการสุญูด
ครับ การเดินการสุญูดนะฮะ
อ่ามันจะติดมันง่าย
ครับงานวันนี้มีอุปสรรคตรงไหนบ้างบ้างครับบัง
อ่าอุปสรรควันนี้นะครับมีแต่อ่าจะเป็นพวกขี้นกนะครับ
ครับ
ซึ่งค่อนข้างที่จะอ่าอันตรายนิดนึงนะครับและก็ในการทำความสะอาดเนี่ยขี้นกเนี่ยเป็นเป็นอ่าเขาจะกัด
อ๋อกัดพื้น
อ่าลึกกว่าลึกกว่า
มันมีความเป็นกรดใช่ไหมมันจะกัดไอ้พื้นผิวนะฮะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ อ่าใช่ครับ มันก็เลยอ่าค่อนข้างที่จะอ่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับใช้เวลานิดนึงครับ
ครับ เวลาเราเจอขี้นกนี่เราก็เอากำจัดออกไปก่อนแล้วค่อยเอา steamer มาลง
อ่าได้อย่างนั้นอย่างนั้นจะดีกว่าครับเพราะว่าบางทีมันมันมันจะติดผ้ามากเกินไปนะครับติดผ้ามากเกินไป
ครับ ครับผมนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของการทำงานในวันนี้นะครับขอบคุณบังอับดุลลอฮ์มากครับ
ครับ ครับผมครับครับยาซากัลลอฮ์ครับ
ดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดมาจากใจ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดตลอดไป
ผมในนามของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอขอบคุณบริษัท DALLEE Clean ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการทำความสะอาด บริเวณ มัสยิดของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นกิจการ เป็นกิจกรรมการกุศลดีๆที่เราควรที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมกัน แล้วก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบแทนเจตนาแล้วก็การงานที่ดีให้แก่บริษัท DALLEE Clean ไว้ณที่นี้ด้วยครับอามีนยารอบบัลอาลามีน
รักษาสะอาดไว้ ทำให้เคยชิน อยากให้เห็น อยากให้ได้ยิน
อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลังนะฮะกับมัสยิดแห่งนี้ครับศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ผมหวังว่านะครับผู้ที่มาเอติกาฟสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งนี้คงจะพบกับความสะอาดที่เกิดขึ้นนะฮะจากเครื่อง steamer ของ เอ ซี Group Dairy Clean ขอขอบคุณบางอนันต์นะครับ ประธานกรรมการ เอ ซี Group Dairy Clean ประเทศไทยนะครับที่ทำให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาหลังจากวันนี้นะครับเราจะไปกันที่มัสยิดหลังไหนต่อเชิญติดตามกันได้นะครับ ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาครับดาลีคลีนนะครับให้คุณค่ามากกว่าความสะอาดวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในภารกิจที่เราได้เข้ามาทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วย steamer ที่มูลนิธิศูนย์กลางแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ภารกิจได้ลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ให้เกียรติต้อนรับให้เกียรติดูแลก็คือท่านอาจารย์บรรจงบินกษัตริย์ครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้นะครับที่ทีมงานของดาลี่นะครับพร้อมกับพิธีกรสุดหล่อคุณบุครีเรืองปราดนะครับก็ได้มอบของอาดิยะห์เอาไว้นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ทำภารกิจในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นผิวนะครับจนเวลาลุล่วงมาด้วยดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมคุณอนันต์ยาชรัตน์นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูกันว่า มัสยิด ที่ห้า สิบวันสิบคืนสิบมัสยิดในเดือนรอมฎอนหรือที่เรียกว่าโครงการ Steam at Ramadan มัสยิดที่ห้าเป็นมัสยิดณแห่งใดครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากจะรู้ใช่ไหมครับติดตามชมเลยครับ
ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาเราสะอาดตลอดไป ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาหมดจดโปรดไว้ใจ ดาลีดาลีดาลีดาดีดาดีดาให้คุณมากกว่าความสะอาดตา